คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำพูดคำหยาบ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมโดยเด็ดขาด การพนันมีความเสี่ยงไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ
สวัสดีนะครับนะ FC ของพี่คิงทุกท่านนะครับกลับมาอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะจ๊ะกับช่อง คิง โพธิ์ดำ V3 เช่นเคยนะครับนะ ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะสำหรับคนที่ผ่านไปผ่านมาหรือเพิ่งรับชม ช่องพี่คิงนะก็ไปดูกันได้นะครับช่องมีคลิปเยอะแยะเลยนะมันเป็นช่องใหม่แต่เพิ่งทำไง <laughs> ก็ฝากไว้ด้วยนะครับนะ แจ้ง Lucky Time ก่อนแล้วกันนะรอบเจโซนะ6เกมวันนี้รวมอยู่แค่นี้มี PG อย่างเดียวนะค่ายอื่นไม่มีนะรอบ Lucky Time รอบดึกนะอันนี้ก็ไม่รู้ทำไมตารางออกมาแค่นี้พี่คิงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ประมาณนี้นะในกลุ่มนะดูรอบหัวค่ำกับรอบเย็นก่อนแล้วกันโอ้ แมวมาดีตั้งแต่รอบเช้าแล้วนะ เช้าเที่ยงนะแต่ค่อนข้างจะใช้คำว่าแข็งได้อยู่ก็ไม่ได้ว่ามาดีแต่ก็ไม่ได้ดีเหมือนที่คลิปพี่คิงเพิ่งลงไปคลิปล่าสุดเห็นไหม มันจ่ายแบบ ไม่ค่อยสมน้ำสมเนื้อเท่าไหร่นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะโอเคนี่เห็นไหม โอเคมาอัปเดตสมาชิกในกลุ่มของเรากันสักนิดนึงแล้วกัน 5,152 คนไปแล้วนะครับนะตอนนี้โอ้โหเผลอแป๊บเดียวนะพี่คิงไม่อยู่แป๊บเดียวแม่งขึ้นมา โอ้ใครต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยนะก็ยินดีต้อนรับนะครับนะจะพูดมึงกูทำไมนะครับนะโอเคสำหรับต้องพูดได้น่ารักสักนิดหนึ่งนะเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มนะยินดีต้อนรับนะครับนะสำหรับทุกคนนะที่เพิ่งมาเป็นสมาชิกในกลุ่มนะก็เช่นเคยนะก็ดูแนวทางเพื่อนๆในกลุ่มเอานะสำหรับคนที่เพิ่งมาใหม่นะโอเคประมาณนี้ ส่วนคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มก็คอมเมนต์แรกนะครับนะ โอเค พี่คิงกะจะมาลองเกมนี่เพิ่งเห็นนะไม่รู้อัปเดตตอนไหนแต่กูเพิ่งเห็นนะเมื่อกี้เนี่ยไม่ถึง5นาทีนะโอเคมาพี่คิงอยากลองสักนิดนึง จะได้ไปโม้กับเขาถูกเดี๋ยวไอ้ตัวทุกดิกบังอีกแล้วขอเลื่อยตัวนี้แป๊บนึง มา อ่ะเดี๋ยวมันได้ต่ำสุดเท่าไหร่อ่ะ4 บาทเหรอ อ้าวเกมนี้ซื้อฟรีสปินอะไรไม่ได้เลยเหรอ เดี๋ยวพี่คิงขออ่านนิดนึงดิ โอ้แม่เจ้า what โอ้โยมันโนมันโนโอ้โหภาษาอังกฤษ โอเค มึงทำซับไทยให้กูก่อนได้ไหม <laughs> โอ้ย scatter เกมนี้เอาคร่าวๆว่า scatter 3ตัวแล้วกันนะแล้วก็มี อันนี้น่าจะเป็นแบบ คูณแบบสาวถ้ำอันนี้เอาพี่คิงเอามั่วเอานะกูอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยคล่องเหมือนกัน และนี่น่าจะเป็น future นะ สัญลักษณ์ Y อาจจะเหมือนเกม เกมอะไรวะเดี๋ยวเปรียบเทียบก่อน อ๋อไอเกมเทพนรกอะชื่อเกมอะไรแล้วนะอพอลโลมาเราลองกันแล้วกันมั่วๆตัวๆเอา กดมือแม่งเลย เกมนี้ แล้วเมื่อกี้เราไม่ดูก่อนหรือว่าตัวอะไรแพงสุดเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้โห จิ้มไม่ค่อยจะติด ตัวนี้ ไม่ใช่เหรอ ตัวไหนอ่ะอันนี้ ไอ้นี่แพงสุดไอ้นี่คืออะไรอ่ะไม้กางเขนกับแมวดำโอเคนะสามตัวนี้แพงสุดโอเคเราจะได้เล่นกันแบบโม่ๆตัวๆไม่ได้นะเราต้องเล่นกันแบบมีความรู้นะ จริงไม่ได้มีความรู้อู้ อะโถ โอ้โหคุณนึกว่าคุณจะมีดวงเกมใหม่ อะไรอ่ะ อ้าว อะโถ มาอย่างรู้กูก็นึกว่าจะมีอะไรมาแล้วก็หายไปแค่นั้น แค่นั้นเพื่อน โอ้โห โอ้ดูวายอ๋อเนี่ยฟีเจอร์วายนอก โอ้โต อ้าว แล้วเพื่อ โอ้เป็นงง auto แล้วกันจะได้ดูอย่างเดียว โอเคมาถือว่า test ให้ มา test ให้ดูเฉยๆว่าเกมใหม่เป็นยังไงอันนี้พี่คิงไม่ได้ลองเล่นสักรอบเลยนะอันนี้พูดเลยว่าไม่ได้เล่นเลยนะ ไม่มีความรู้ด้วยนะว่าเขาเล่นกันยังไงไม่รู้ว่า ใครรีวิวไปแล้วยังนะในกลุ่มนะ ก็ลองดูแล้วกันอันนี้พี่คิงเพิ่งมาลองพี่คิงเลยอธิบายไม่ถูกว่า feature แม่งเกมนี้ดียังไงนะแต่เท่าที่ดู ค่อนข้างเกลือ ดู ร้อนอย่างแล้วอ่ะ โอ้ยอาจจะไม่เกลือ โอเคเอาตามที่เห็นก่อนนะเกมนี้โอ้โหแม่งช่องเยอะมากดู1 2 3 4 5 6เป็นเกม6ช่องนะตามที่เห็นและซื้อฟรีไม่ได้ โอ้โหเกม6ช่องแล้วซื้อฟรีไม่ได้มีน้อยเกมมากอพอลโลแม่งยัง มีซื้อฟรีให้เข้าใจไหม โอ้โห แต่เท่าที่เห็นไม่มี combo เลยนะ ดู ตัว ดู อุ้ย ดู อุ้ย มาเลยน้องสาว ยังไง โอ้โห combo 3ดอก อยากลองเข้าฟรีสักรอบจังเลยจะได้อธิบายถูกว่าเกมเป็นยังไง โอ้โห แต่อย่าถามถึงเข้าฟรีคำนวณยังไม่มีเลยครับ มันอะไรกันเนี่ยเกมอะไรของมึงวะเฮ้ย โอ้โห ไม่มีเลยคำนวณ แล้วกูเสียเอาทุนมาเยอะด้วยไง นะ นี่ไม่ได้เอาทุนมาเยอะหรอกเนี่ยพี่คิงกะใส่มาเล่น caishen wins ลืมแบ่ง ช่างแม่มันนะ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าดูท่าไม่ดีเราเหลือไว้สักนิดสักหน่อยแล้วเราค่อยเปลี่ยนหรือไม่ก็คุณเติมใหม่ก็ได้นะ โอเคถือว่าเป็นเคสรีวิวแล้วกันอันนี้เรา มันเป็นภาษาอังกฤษแต่พี่คิงไม่แน่ใจว่าปรับภาษาไทยได้ไหมนะแต่พี่คิงไม่เห็นเลยนะว่าปรับภาษาไทยตรงไหน นะ เนี่ยเราจะเห็น feature อย่างหนึ่งของมันคือ feature Y อีผู้หญิงนี่นะ น่าจะเป็น feature Y แบบ คูณตามตัวอันนี้พี่คิงไม่แน่ใจว่าจ่ายยังไงวะเฮ้ย นะลองเอามั่วๆแล้วกันนะลองดูเอา หรือว่าใครนี่โอ้โหโอ้โห100เฮ้ยบ้าแล้ว เค เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย712 บาท โอ้เมื่อกี้ไอ้ผู้หญิงทั้ง3ตัวเรียงกันโอ้โหแล้วบุ้มบุ้มบุ้มเลยงงง เอ๊ะ ดู นี่ อ๋อมันคือ y y ดีๆนี่แหละแล้วถ้ามีตัว เอ๊ะหรือมันเป็น y 3คูณ3ตลอดเอ๊ะไม่แน่ใจ เดี๋ยว ขอดูอีกรอบหนึ่งแต่พี่คิงคิดว่าเมื่อกี้พี่คิงเห็นอะไรแปลกๆนิดนึงนะก็คือ ไอตัวผู้หญิงอ่ะมันเป็น y แต่มันคูณได้3ครั้งก็คือถ้ามันจับได้3รอบ ก็คือมันได้3ครั้งเลยนะงงไหม ง่ายๆก็คือตัว y อ่ะมันอยู่3 turn ถ้ามันต่อเนื่อง นะถ้าที่พี่คิงสังเกตดูนะอันนี้เราก็มั่วเดี๋ยวขอดูอีกรอบหนึ่ง กูก็ไม่ได้สังเกตได้ดีไง แต่เท่าที่ดูนะ พี่เขียนนี่จริงๆด้วยเห็นไหม เห็นไหมY คือแม่ง3 turn ถ้ามีตัวจับ นะถ้าไม่มีตัวจับก็จะหายไปเห็นไหม แต่พี่คิงไม่แน่ใจว่าจะมีผลกับตัวคูณด้านล่างไหมเพราะไม่เห็นขยับนะก็น่าจะเป็นแบบ คูณไล่ระดับตามเกมอื่นทั่วไปนะ เท่าที่ดูนะนี่มั่วเอาแต่ในส่วนของการเข้าฟรีนอกจากตอนแรกนั้น เงียบเหลือเกินเพื่อนๆโอ้โห ดู เบ็ด40กระดูดหัวใจเหลือเกิน นี่เรากดเทอร์โบยังเอายังเมื่อกี้เรากดแล้วนี่ เป็นเกมที่ มึงเลื่อนช้ามากโอ้ตุ้ยมาอีกแล้วแบบเมื่อกี้ โบ๊ะเอ้ยเอ้ยซ้ายขวาโอ้ตุ้ย เบาไปนิดนึงยังไงลูกโอ้ตุ้ยโอ้ตุ้ย60 บาท เคโอ้โถ ฟีเจอร์นอกน่าสนใจดีนะ เหมือนเกม อีกเกมหนึ่งที่มันเป็นเกมปั่นเหมือนกันอ๋อ อีเกมโจรหญิงอ่ะเฮสเต็กอะไรน่ะ จำได้ไหม ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันแต่ตัวนั้นจะอยู่เป็นวายแท่งกลางเลยแล้วก็คูณดุ้ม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 จนกว่าจะหมดคูณ แต่นี่อยู่3รอบ นะเท่าที่ดูนะ โอ้โหโอ้โห เอ๊ะ โอ้โห เข้าฟรีสักรอบดี โอ้อยากดูอ่ะเข้าฟรีแล้วจะเป็นยังไงอยากเห็นน่ะ อ้าว เฮ้ย อะไรอ่ะหมุนติ้วติ้ว <laughs> อะไรอ่ะโอ้โห มึงไม่ทำมาให้ดีกว่าละเพื่อนเกมนะ เกมยังใหม่นะอันนี้ พูดเลยเพิ่งมาไม่รู้มาตอนไหนด้วยเมื่อเช้าไม่มีดู อุ้ย อุ้ยยังไง ยังมีอีก โอ้แต่งนอกดีจัง ดูถ้ามา3ตัวได้ลุ้นเลยนะเอาจริงๆนะ bet 20ยังจ่าย600กว่าเมื่อกี้รอบแรกไม่รู้พี่ยิมไม่แน่ใจว่า bet ไหนแต่ก็จ่าย700กว่าเหมือนกันนะ ฟีเจอร์นี้แม่งเอาจริง แทบไม่ต้องเข้าฟรีก็ได้นะจริงลุ้นแต่งนอกเอาแบบลุ้นไอวายเนี่ย3ตัวดูเห็นไหม ได้อยู่นะโบบะ ไม่ชอบอย่างหนึ่งตรงที่มันคูณ 1คูณ1นี่แหละนะพอมันหมดคูณปุ๊บมันก็เด้งกลับไปไง แต่ส่วนมากก็เป็นอย่างนี้ทุกเกม ดู ชอบมากเลยเอาจริงพี่คิงชอบนะเนี่ยฟีเจอร์คูณ3ครั้งเนี่ย ได้ลุ้นอยู่นะและเกมนี้ เอาจริงๆเป็นอีกเกมหนึ่งที่จ่ายไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะเท่าที่ดูนะเห็นไหม ก็ได้อยู่นะจ่าย นี่มาอีกแล้ว ดูยังไง เฮ้ย ยังไง ยังไงมีต่อไหม โอ้สัน นะดู บ้าไปก็แต่งนอกทีละร้อยทีละร้อย200อยู่นะที่พี่คิงบอกไงไม่น่าเกลียดเลยนะเอาจริงก็น่าเล่นอยู่นะเนี่ยเกมนี้ สำหรับคนที่แบบ ใช้คำว่ายังไงดี มีเวลาให้มัน เป็นเกมที่อะไรก็ไม่รู้ที่เหนื่อยมากดูโอ้โหยืดเยื้อเหลือเกิน โอ้ยเราลองเพิ่มเบ็ดดูสิ คลิปรีวิวนี้ขอสัก ถ้ามีดวงนะ ขอสัก 2,000 กูจะหนีไป caishen wins แล้วเนี่ยเพื่อนโอ้โหด้วยความที่มึงลีลาเหลือเกินดูโอ้ทุย โอ้ซันโอ้โห เฮ้ย scatter เข้าฟรีหน่อยได้ไหม เข้าฟรีไปเลยโบะโบะโบะโอ้โห มึงไม่เข้าฟรีให้กูรีวิวบ้างเลยเพื่อนว่ามึงน่าสนใจยังไงแล้ว โอ้โห มาสลองไป60 ขอแต่งนอกเป็น60แบบเมื่อกี้สักโป๊ะโป๊ะโป๊ะแล้วรับรอง โอ้โห ไม่โป๊ะแหละตอนนี้นะ โอ้ยมาอีกแล้ว2ตัวเฮ้ยอุ้ย อุ้ยอีกดอกนึง เพื่อนไม่ชื่นใจเลย ดูที่พี่คิงบอกไหม ลุ้นแตกนอกแม่งได้ลุ้นมากนะถ้ามา2ตัว3ตัวถ้ามา2ตัวก็ได้ลุ้นเอาจริงๆแล้วถ้ามาแบบรอบนั้นน่ะ2ครั้งเมื่อกี้คือคูณแบบเรียงๆอ่ะเห็นไหมมีมา3ตัวแล้วเรียงคนละช่องโอ้โหโคตรสวย โอ้โห แต่ตอนนี้เริ่มไม่ค่อยสวย เริ่มเกลือ ยังไงลูก ไม่เข้าฟรีจริงๆเหรอ ไม่คิดจะเข้าฟรีจริงๆ เอ๊ะเดี๋ยวขอหยุดก่อน เริ่มแล้วเริ่มดูดกูแล้วเพื่อนกูลดเบ็ดหน่อยดีกว่า โอ้ รีวิวแต่เสียตังค์1,000ก็ไม่เอานะ เอาพอหอมปากหอมคอ โอ้โห นี่ อุ้ยนี่ยังไง นี่ อะโถ แหวนเฮ้ยได้อยู่ แหวนช่อง2อะโถ คอมโบน้อยเหมือนกัน คือถ้าไม่มีตัววายนี่คือแทบจะไม่คอมโบเลยนะ ดู สั่นขนาดมีวาย อะโธ่ ไม่เข้าฟรีจริงดิ โอ้โห เป็นคลิปรีวิวที่กูต้องมาเสียตังค์เพื่อ อะโธ่ โธ่ โอ้โห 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 เริ่มแล้ว เอ้ย โอ้โหเดี๋ยวเพื่อน มาดอกสุดท้ายโบ๊ะ โบ๊ะ ยังไง แมวดำแมวดำ ไม่มา โอ้โหเพื่อนเอ้ย ไม่มีเข้าฟรีเลยโอ้โหวายมาช่วยชีวิต โบ๊ะ เฮ้ย scatter 2ตัวโหได้ไหมล่ะ กราบเลยกราบได้ไหม กราบ วาย3ตัว โบ๊ะ เอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ขอเธอเพื่อนมาขนาดนี้แล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหเค สั่น สั่นแล้วเข้าฟรีไป ถ้ามันสั่นมันจะไม่คำนวณแล้วโอ้โหเพื่อน ใจจืดใจดำเหลือเกิน ขอแค่เข้าฟรีให้ได้ลุ้นเนี่ยจริงๆเนี่ยไม่ได้หวังอะไรเลยนะเนี่ย อยากรีวิวแบบสวยๆไง จะได้ครบทุกฟังก์ชันนะว่ามันมีอะไรบ้างโอ้โหแล้วนี่มึงไม่เข้าฟรี กูก็อธิบายไม่ถูกเลยว่าเป็นยังไง อะโธ่ อะโธ่ สักปื๊ด สักปื๊ดหน้า โอ้โหมาอีกแล้ว2ตัว มันอะไรกันล่ะเพื่อนเลิฟ โอ้โหดู ยังไง อะโถ ไม่ยอมปล่อยเราตาย <laughs> มันก็ใจดีอยู่นะมันไม่ยอมปล่อยเราตายเลยแต่มันไม่เข้าฟรีให้เรา ดูโอ้โถ100ที่นานมาก คิดว่าวันนี้ เราคงหมดหวังแล้วนะเข้าฟรีนะ อยากเข้าฟรีเนี่ยมันจะได้เป็นคลิปรีวิวที่สวยอ่ะ เอาเดี๋ยว ปืด 1,000 กู โอ้โหกูขอแค่เข้าฟรีมันจะได้เป็นคลิปรีวิวที่ perfect โอ้ มาเอาเราสรุปเอาตามนี้แล้วกันนะ ฟีเจอร์ Y ได้3ครั้งไอตัว Y เห็นไหมแล้วก็ถ้า มันมาหลายตัวมันก็จะเด้ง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 ต่อกันอีกทีนึง ทีนี้มันก็จะคูณกับไอตัวด้านล่างเห็นไหมนี่จะเอาเมาส์ลากดูนี่ไอคูณ1คูณ2คูณ3รู้สึกว่ามันจะมาคูณต่อกัน ยิ่งคูณหลายต่อยิ่งได้เยอะนะ และเกมนี้เหมือนที่เห็น ตัวจ่ายไม่ได้น่าเกลียดเลยจ่ายโอเคอยู่นะกับราคานะสำหรับ bet นะ bet นี้จ่าย10 bet 12จ่าย10 บาททีละ8 บาทเนี่ยพี่คิดว่าโอเคนะไม่น่าเกลียดเลยนะ เมื่อกี้เห็นไหม เอาจริงๆมันก็ถามว่ามันน่าเล่นไหมถ้าเปรียบเทียบเป็นประเมินเป็นดาวนะ พี่คิงให้ประมาณสัก8คะแนนเต็ม10นะถือว่าน่าเล่นลุ้นแตกนอกเอาแต่เหมือนที่เห็นเลยเข้าฟรีแม่งมาให้ลุ้นแต่ไม่เข้าเลยนะก็ตามที่เห็นนะก็ประกอบการตัดสินใจ ส่วนในเรื่อง free spin เมื่อกี้พี่คิงอ่านแล้ว ยังไม่ค่อยเข้าใจและยังไม่เข้าฟรี <laughs> โอเคเดี๋ยวค่อยมารีวิวรอบหน้านะหวังว่ามันจะเข้าฟรีนะถือว่า ขอโทษแล้วกันนะครับนะที่เราทำ quest นี้ไม่สำเร็จนะเราเข้าฟรีไม่ได้กูพยายามแล้วเพื่อนนะนี่ก็20นาทีแล้วมั้งนะไม่เข้าฟรีจริงๆนะนี่จบรีวิว 1,000 บาทไม่ได้อะไรเลย กดไลค์ให้กูก็พอนะโอ้โหสงสารกูเถอะนะมารีวิวทีหนึ่งทีละพันเพื่อน มันไม่เข้าใจหรอกนะแต่นี่เราทำเพื่อ FC แล้วก็เพื่อนๆในกลุ่มเนาะโอเคประมาณนี้ก็ดูประกอบการตัดสินใจแล้วกันว่าเกมใหม่น่าเล่นไหมแต่สำหรับพี่คิงก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ดีพอเล่นได้เนาะโอเคไปยังพอเหลือเวลาในช่วง Lucky Time รอบค่ำเดี๋ยวเราไปหา ทุนของเราคืนมาเมื่อกี้เราเสียไปนะโอเค วันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะอีกเกมหนึ่ง bye bye จุ๊บๆเดี๋ยวไปเติมตังค์แป๊บ อย่าลืมกดไลค์กด sub ไปด้วยย้ำอีกรอบหนึ่งนะ <laughs> โอเค bye bye จุ๊บๆ